สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทศพล หิมพานต์ เผยร้องไห้เสียใจ หลังพ่อไวพจน์จากไปไม่มีวันกลับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ทันได้ตั้งตัวกับการสูญเสียครั้งใหญ่ของไวพจน์เพชรสุพรรณที่ได้เสียไปเมื่อวานซึ่งลูกทุ่งชื่อดังทศพล หิมพานต์ ลูกศิษย์และคู่แหล่ที่สมน้ำสมเนื้อบรมครูผู้ล่วงลับไวพจน์เพชรสุพรรณมากที่สุด เปิดใจว่าทันทีที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของบรมครูเพลงแหล่ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากร้องไห้จนไม่รู้จะร้องไห้อย่างไรแล้วพ่อไวพจน์เปรียบเสมือนพ่อคนที่สองของตนเราสนิทกันมากที่ผ่านมาได้เรียนรู้วิชาการแหล่การร้องเพลงจากพ่อไวพจน์เชื่อว่าในประเทศไทยไม่สามารถหาใครเทียบความสามารถในเรื่องการแหล่กลอนสดได้เท่าพ่อไวพจน์อีกแล้วที่ผ่านมาพ่อไวพจน์เคยพูดไว้ว่าหากถัดจากตัวพ่อไปตนคือคนต่อไปที่ต้องสืบสานศิลปะเพลงแหล่ต่อไปส่วนตัวไม่คิดว่าพ่อไวพจน์จะจากไปเร็วขนาดนี้เคยคุยกันว่าอยากให้พ่ออายุยืนถึง100ปีตนทราบเรื่องอาการป่วยของพ่อไวพจน์อยู่บ้างแต่พ่อเลือกที่จะขอไม่เป็นข่าวพ่อเข้ารักษาตัวทั้งหมด2ครั้งครั้งแรกเมื่อคืน14พฤศจิกายน2564ที่ผ่านมาถัดมาอีก 2-3 วันก็ออกมาตอนนั้นตนได้โทรศัพท์ไปพูดคุยถามเรื่องสุขภาพซึ่งพ่อบอกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วก่อนที่เมื่อวันที่10ธันวาคม2564จะกลับเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งและนั่นก็ทำให้พ่อไวพจน์จากพวกเราไปในตอนนี้ทศพลเผยต่อว่าจริงๆก่อนหน้านี้มีเจ้าภาพติดต่องานคู่ไวพจน์ทศพลไว้แล้วเกือบ10งานซึ่งยังต้องรอดูอีกทีว่าจะเอายังไงต่อไปสำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมของไวพจน์จะจัดขึ้นที่วัดวังน้ำเย็นจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งห่างจากวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลร่างของสอนเพชรสอนสุพรรณนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่สิ้นลมไปก่อนหน้าราว17กิโลเมตรเท่านั้นหากไม่ติดเรื่องงานทศพลจะเดินทางมาร่วมงานของพ่อไวพจน์ทุกคืนทศพล หิมพานต์ถือเป็นคู่แหล่ที่สมน้ำสมเนื้อกับบรมครูผู้ล่วงลับไวพจน์เพชรสุพรรณมากที่สุดเพราะภาพจำทุกครั้งที่ออกงานร้องเพลงแหล่ต่างๆในประเทศไทยนี่ไม่พ้นที่เจ้าภาพต้องจ้างไวพจน์ทศพลหิมพานต์ไปร่วมงานด้วยกันซึ่งจนถึงปัจจุบันเวลาก็ล่วงเลยมาเกือบ20ปีเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ